อยู่ดีๆก็มีการที่บอกว่ามีคนติดต่อมีเจ้าอาวาสเมตตาค่ะ จะมาแห่ส่างลอง ให้กับพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่109แล้วก็พญานาคหนูก็เลย ปิติมากๆเลยแล้วรู้สึกว่า แห่ส่างลองคืออะไรคะเป็นยังไงคะ จะมาเพียรที่นี่เหรอคะ เรารู้สึกว่านี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาให้น้องอิมได้มาสานบุญต่อแล้วก็ให้ส่งบุญถึงกัลยาณมิตรทั่วสากลโลกเลยแล้วก็รวมถึงพญานาคเนี่ยค่ะท่านต้องการที่อยากจะบวชอยู่แล้วเนาะในประวัติอะไรเงี้ย น่ารักจริงๆค่ะการแต่งตัวการอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พี่น้องชาวไทยใหญ่อะค่ะเขาก็ได้เดินทางมาแล้วเรารู้สึกว่า ไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้มาก่อนเป็นขบวนที่ยาวมากๆแล้วก็ หนูได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าเวลาการแห่นาคเป็นอย่างนี้นะการแห่ส่างลองเป็นอย่างนี้นะ
รายการแปลกเหนือแปลก EP นี้ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมารู้จักกับบวชเณรน้อย ปอยส่างลอง สีสันงานศรัทธาบุญของคนไทยใหญ่ นี่คือความเชื่อของชาวไตหรือไทยใหญ่ ที่ได้สะท้อนออกมาผ่านงานประเพณีปอยส่างลอง ซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญยิ่งของชาวไทยใหญ่ ที่ได้ยึดถือปฏิบัติและสืบทอดกันมาเป็นเวลาช้านาน จนกลายเป็นหนึ่งในพิธีที่ทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเปรียบได้ดั่งประเพณีบวชลูกแก้วของชาวล้านนานั่นเอง ประเพณีปอยส่างลอง ถือคติในการบวชเณรที่เลียนแบบพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า ตอนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะก่อนออกผนวช ดังนั้น การกระทำในช่วงที่เป็นส่างลอง ก็จะเสมือนว่าเป็นการปฏิบัติต่อกษัตริย์ หรือบางพื้นที่ก็เปรียบส่างลองเป็นดั่งเจ้าชายองค์น้อย ด้วยเหตุนี้จึงต้องมีการแต่งกายส่างลองกันให้สง่างามเต็มยศ โดยมีการแต่งกายส่างลองตามแบบกษัตริย์พม่าโบราณ ซึ่งจะนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อมีชายเชิงงอนปักดิ้นไหม ประดับด้วยเพชรนิลจินดาทั้งสร้อยกำไลและแหวน ส่วนศีรษะจะโพกด้วยผ้าแพรและประดับด้วยดอกไม้หรือสวมมงกุฎ นอกจากนี้ยังต้องมีคนคอยกางร่มหรือทีคำ หรือร่มทองคำกลางแดดให้ ที่สำคัญคือจะต้องมีตะแปส่างลอง หรือตะแปเป็นพี่เลี้ยงส่วนตัวคอยดูแลส่างลองอย่างใกล้ชิด พร้อมให้เด็กขี่คอไปมาตลอดไม่ยอมให้เท้าเด็กแตะถึงพื้น แม้กระทั่งตอนเข้าห้องน้ำ ตะแปก็ต้องให้เด็กขี่คอพาเข้าไป ชาวไทยใหญ่มีความเชื่อกันว่า การได้บวชส่างลองจะได้บุญกุศลสูงสุด มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่กว่าการบวชพระเสียอีก เพราะเด็กๆที่บวชส่างลองนั้นยังมีจิตใจที่บริสุทธิ์อยู่ งานปอยส่างลอง จึงเหมือนเป็นงานวันรวมญาติ ญาติพี่น้องคนรู้จัก เมื่อรู้ว่าบ้านไหนที่ตัวเองรู้จักก็พร้อมจะเดินทางไปร่วมงานและยินดีด้วย เพราะนี่ถือเป็นงานบุญที่จะได้รับอานิสงส์แรงกล้า โดยงานปอยส่างลองนี้ จะจัดขึ้นปีละ1ครั้ง ทุกปีระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายน ซึ่งเป็นช่วงเว้นว่างจากการทำนา มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหาร และเป็นช่วงที่เด็กๆต่างพากันปิดเทอม ถือเป็นการใช้เวลาว่างช่วงปิดเทอมนี้ ศึกษาหาความรู้ และฝึกปฏิบัติตามรูปแบบของชาวพุทธ ถือเป็นกลวิธีในการให้เด็กได้เรียนรู้ และสืบสานประเพณีดั้งเดิมของท้องถิ่นนั่นเอง